วันนี้เราจะแกงปลาช่อนนะคะ หรือว่าแกงปลาคอใหญ่แบบบานๆให้ญาติพี่น้องกินค่ะทุกคนค่ะ
นี่ครับเป็นปลาช่อนที่เราไปจับมานะปลาตามธรรมชาติเลย
ใช่ปลาช่อนนา อันนี้คือเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้อายิโนโมโตะนี่แหละเคล็ดลับความอร่อยค่ะ
<laughs>
ใส่ลงไปค่ะ
เฮ้ย
นี่ละหนึ่งทัพพี
<laughs>
ปลาแดกบ้านเฮ้าปลาแดกตอน
โอ้ยนี่
สูตรจังหวัดไหนใส่ปลาร้าบ้างคอมเมนต์หน่อย อุ้ยหอมมากค่ะทุกคนกลิ่นหอมทะลุจอเลย
<laughs> ผักนี้คือขาดไม่ได้เลยนะสำหรับต้มปลาแบบบ้านๆเรานี่เขาเรียกผักอะไรนะ
ใช่ ผักขะแยง
บ้านใครมีบ้าง
คอมเมนต์มาหน่อย อุ้ยหอมหอมสูตรนี้หอมแน่นอน
โอ้ยดู
ต้มปลาคอใหญ่ค่ะ หรือว่าแกงปลาช่อนใส่ผักขะแยงนะคะ ใครว่าน่ากินคอมเมนต์มาหน่อยจ้ะ
นี่ครับ ต้มแบบบ้านๆเลยนะ
ใช่ บ้านเฮาฟินเวอร์ นี่ปลาคอใหญ่ค่ะทุกคนทำเมนูอะไรดี คอมเมนต์มาหน่อยค่ะอุ้ยดูค่ะทุกค้น
โอ โอ้
นี่ละโอ้
โอ้ยอุ้ยนี่ได้นี่ได้นี่ลุงลุง ลุง
โอ้ย
ใส่ถังเอาขึ้นโคเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
เดี๋ยวไม่ได้กินเขาบอกว่าหามจับปลาสองมือแต่เฮานี่จับปลาสองมือเลยปลาคอใหญ่ซ้ำ
อัน ถ้าปางสิจับได้อยู่
ปลาคอใหญ่ค่ะทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งเมนูทำอะไรกินดีวันนี้คอมเมนต์มาหน่อยค่ะหิวปะ จับเอาไปคั่วให้แน่
เอาเดี๋ยวเชฟก็มาเฮ็ดเองอ่ะ
บอกกล้าเฮ็ด
เอาตายแล้วเชฟมากาคั่วป่า
นี่เด้นี่
ดีเด้
อันนี้ผู้ช่วยผู้ช่วย
เอาดีเด้ผู้ชายดิผู้ชาย
ผู้ช่วยจัดการให้หน่อยเอาตัวใหญ่ๆนะคะ
อุ้ย
สดว่าสดกระดิ่นอยู่ละค่ะ
สดๆเลยนี่ ปลาสดๆเลยโอ้ย โอ้ยนี่ครับตัวนี้ตัวนี้
วิ เมนูนี้คือแกงปลาคอใหญ่ค่ะทุกคนค่ะอันนี้คือผู้ช่วยของเรานะคะ
<laughs>
เอาไปคั่วให้แน่ด้วยค่ะมาดูว่าพี่น้องกินแล้วจะหน้าตาหรือว่าแสดงอาการออกมาเป็นยังไง <laughs> เรามาลุ้นดูวัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะผักค่ะอันนี้เดี๋ยวมาแต่ตลาดพวก
อุ้ย
ต้มยำ
อันเจ้านี่ไม่เคยขาดเลยนะ
มันอยู่ในสายเลือดถ้าพ่อหูว่า
ว่า อันทาง
ว่าสิใส่น้ำเกลือเอาเลย
ไอ้ทักใจน้ำเกลือเลยสิว่าซ้ำใดละเธอว่า ที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ค่ะ
ใช่อหย่างนี่
ผักขะแยงต้มใส่ผักขะแยงค่ะ
บ้านไผ่มีแน่
อุ้ยหอมมากเลย
บ้านใครมีบ้างผักแบบนี้คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์หน่อย หรือว่าแต่ละจังหวัดเรียกผักอันนี้ว่าผักอะไร
คอมเมนต์หน่อย
ส่วนศรีสะเกษบ้านเฮาเอิ้นว่าผักขะแยงแกงปลาคอใหญ่ใส่ผักขะแยงค่ะมื้อนี้ค่ะวัตถุดิบเท่าไหร่ผู้ซอยมีผู้ใดผักไปล้างให้แน่ บอกกล้าใส่แม่ยา
แต่เมื่อกี้ก็เหมือนบอกแม่ยาแหละ
บอ อย่า
หันหน้าไปทางพุ่นเลย เหมือนส่งสัญญาณไปทางพุ่นแหละแต่ว่าแบบบอกอ้อมนะ
บออย่าสิว่าจังสัน ลูกไผ่หักไม่ยาบกาใส่
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าเมื่อกี้ใช่ไหมว่าแบบอยากส่งสัญญาณไปบอกแม่ย่าช่วยล้างให้
นี่ลูกมือเฮาผู้ซอยเฮา
เชฟดาวบรรยากาศดีเนาะลมหนาวกำลังมา
บรรยากาศลมหนาวมาแล้วค่ะทุกคน
ช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยนะเดือนธันวาคมนะใครคิดถึงบ้านกดบวกหนึ่งมาหน่อย
ใช่ เฮานี่ล่ะบวกหนึ่ง
<laughs>
อยู่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราเขาอะแม่บอย่ายเวลาลูกหลานมาดีใจบ่
ใช่
ดีใจ
บ่
<laughs>
ถ้าค่ารถมาแล้วขอค่ารถเด้ บ่มี
ไอ้ผมมี
ยายขอค่ารถแน่ค่าน้ำมันรถเมื่อ
<laughs>
บ่มี
เงินหมื่นน่ะเด้
เงินมีเบิดแล้ว
เบิด ใช่ป่ะเบิดไม่
ใส่อย่างนี้เหรอ
ใส่เกลือทุกคนอันนี้คือหมอต้มปลานะ
<laughs>
ใส่หมอโล่เลยค่ะ
เฮ้ยมันจังสี่แหละมันคลาสสิก
คลาสสิก
คลาสสิกคลาสสิก
ใส่เกลือนะคะเพื่อความเค็มวัตถุดิบต่อไปก็คือหัวซิงไคนะคะหรือว่าตะไคร้ใส่ลงไปในหม้อเพื่อดับคาวจากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกนะคะลงไป นี่
โอ้ย
ใส่ลงไปเลย
ทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าหม้อนี้จะอร่อยไหม
สิเป็นยังไงสิแสบบอเธอวะ
สีแสบบ่หม้อนี้
เฮ้ยเธอใส่ผงนวดเลยนะไม่มีคนหูดอก
<laughs> นี่ครับบรรยากาศครัวเราแบบบ้านๆเลยใครว่าบรรยากาศดีบ้างแบบนี้ใครชอบบรรยากาศแบบนี้กดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอยอ้ายที่เถียงนาน้อย
<laughs>
เขาเป็นคนมีค่าเลย
อุ้ยค่าหยัง
นี่เลยค่ะ
<laughs>
เป็นคนมีค่าเลยดิบรรยากาศบ้านเฮาบรรยากาศดีแห้งค่ะทุกคนอยู่กลางทงหน้าเลยค่ะ อยู่จังหวัดไหนมีบรรยากาศแบบนี้บ้างคอมเมนต์มาค่ะ
นี่ครับลมหนาวมาเห็นไหมเนี่ยลมแรงมาก
ใครชอบบรรยากาศแบบนี้คอมเมนต์กดหนึ่งมาจ้ะ
นี่ครับลมแรงจริง
วิถีชีวิตบ้านๆเฮาค่ะแกงปลาคอ
เวลามาทำอาหารที่เถียงนานะเชื้อเพลิงเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลย
บ่อึดค่ะบ่อึดบ่อยาก
นี่ แผนกเตรียมเชื้อเพลิงเราอยู่ตรงนู้นใช้เชื้อเพลิงจากธรรมชาตินะครับไม่ต้องซื้อเลยอันนี้
กิ่งไม้
<laughs>
ดังไฟฟิงได้พร้อมคนได้นี่
มีใครชอบบรรยากาศแบบนี้บ้างหน้าหนาวจะได้กลิ่นควันไฟผู้ใดมักจังสี่เนี่ยคอมเมนต์มาเนี่ยผู้ใดมักแบบนี้ ยังล่ะ
ขวดสะบักขวด
<laughs>
น้ำเดือดแล้วนะคะจากนั้นก็ใส่ปลาช่อนลงไปค่ะ
นี่ครับเป็นปลาช่อนที่เราไปจับมานะปลาดำธรรมชาติเลย
ใช่ปลาช่อนนา ใช่แกงแบบบ้านๆค่ะใครชอบเมนูนี้คอมเมนต์มาค่ะเมนูโปรดของเขาเลยนี่แกงปลาคอ
แกงปลาคอหุ้ยหอมนะดอก
แม่นบ่ มันต้องแซ่บแน่เลยเมนูนี้คนต้องยกถ้วยสดแท้
หอมดีอะ ยกถ้วยสดเลยเหรอ
และที่สำคัญนะทุกคนชอบบรรยากาศมาก
นี่ครับวิถีชีวิตช่วงแบบปีใหม่
ใช่
เทศกาลปีใหม่เนี่ยก็จะมาเจอบรรยากาศแบบนี้นะ
คือการได้มาอยู่กับญาติพี่น้องนี่แหละค่ะนั่นคือความสุขที่ประเมินค่าไม่ได้ อยู่ไกลส่ำใดขี่รถมาหอดบ้านได้เจอพี่น้องได้เจอพ่อเจอแม่นั่นแหละค่ะคือความสุขค่ะเหนื่อยแค่ไหนก็หายเหนื่อยค่ะมา
อุ้ยลมหนาว
ลมหนาวมากแล้ว
แล้วดูลมแรงมากเจ้าก็ถือบีดเป็นตาญาติใช่ปะ
จะสิไปใส่
อ๋อไปหาฟืนอ๋อแผนกหาเชื้อเพลิงแผนกหาเชื้อเพลิง
บ่ อย่าตกน้ำละ อันนี้คือเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้อายิโนโมโตะนี่นะเคล็ดลับความอร่อยค่ะใส่หลายนัวหลายค่ะใส่หน่อยนัวหน่อยใส่ลงไปค่ะ
<laughs> เฮ้
นี่ละ1 ทัพพี
<laughs>
<laughs> ใส่ไปค่ะ
อุ้ยเริ่มหอมแล้วได้ดาว
เริ่มหอมบ่แล้วก็เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลา
ให้ดู โอ้เดือดบุบบับบุบบับเลย
อันนี้เพิ่มความนัวด้วย
เฮ้ยขาดบ่ได้เลยนี่
ปลาแดก ใช่ค่ะเพิ่มความนัวมันสิได้หอมๆเบาแก๊สแน่ลุงเบาแก๊สแน่ลุง
<laughs> มันเบาบ่ได้
เบาแก๊สแน่ลุง
ดึงใหม่ออกดึงใหม่ออก
โอ๊ยนี่เป็ดลวกมือ
<laughs> นี่อันนี้คือเทคนิคการเบาแก๊สนะครับ
เบาแก๊สปลาแดกบ้านเฮ้าปลาแดกตอน
<laughs> โอ้ยนี่ ใครต้มปลาแล้วใส่ปลาร้าบ้างปลาแดกแบบนี้
นี่
คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยบ้านใครต้มแล้วใส่แบบนี้บ้าง
สูตรจังหวัดไหนใส่ปลาร้าบ้างคอมเมนต์หน่อย พอดีแล้วเนาะบ่เข้มกัด <laughs> อุ้ยหอมมากค่ะทุกคนกลิ่นหอมทะลุจอเลย
<laughs>
ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผักขะแยงลงไปค่ะ
ผักนี้คือขาดไม่ได้เลยนะสำหรับต้มปลาแบบบ้านๆเรานี่เขาเรียกผักอะไรนะ
ใช่ ผักขะแยง
บ้านใครมีบ้าง
คอมเมนต์มาหน่อย
ไหนขอดูหน่อยมันเป็นแบบไหน
นี่ เป็นแบบนี้ อุ้ยหอมหอมแต่ละจังหวัดจังหวัดไหนบ้างมีคอมเมนต์มาหน่อย สูตรนี้หอมแน่นอนแล้วก็ใส่หอมเปนะคะหรือไม่เขาเรียกว่าเอียงนะ ผักใบเลื่อยคนกรุงเทพได้นี่ผักใบเลื่อยคนกรุงเทพ
<laughs> โอ้ยนี่น่ากินมากเลยทุกคนคอมเมนต์หน่อย
ลุงถ้าว่าควรเพิ่มมะขามเปียกบ่
ลองมึงสิล่ะ
นะเข้ามามันต้องเปรี้ยวแน่น้อยๆนะ
ลองมึงจังหน่อย
อุ้ยทุกคนมาดูนะนี่
โอ้ย โอ้ยดูใครว่าน่ากินบ้างครับคอมเมนต์หน่อยใครว่าน่ากินคอมเมนต์หน่อย
ต้มปลาคอใหญ่ค่ะหรือว่าแกงปลาช่อนใส่ผักขะแยงนะคะใครว่าน่ากินคอมเมนต์มาหน่อยจ้ะ
นี่ครับ ต้มแบบบ้านๆเลยนะ
ใช่
ทุกคน
ซิมมึงก่อนซิมมึงก่อน
เป็นยังไงผ่านปะ
เฮ้ยบอกเลยต้องยกสดแท้เลย
อุ้ยสีหน้าตาน่ากินมากเลยเหมือนสีปากแม่ค้าเลย
นี่ เอ้ยแม่ค้ากับปากสวยนะคะต้มปลาคอใหญ่ปากก็ต้องสวยเพราะว่าใส่ลิปฟินเวอร์ค่ะ
นี่อุ้ยมีทั้งหมด7สีนะทุกคน
ใช่อันนี้
นี่เป็นลิปแบบนี้เลย
เป็นแบรนด์ของน้องดาวเองนะคะใช้เองทุกวันเลยนะคะเฮ็ดกับเขากับน้ำก็ใส่ลิปฟินเวอร์นี่แหละจ้านี่วันนี้เดี๋ยวทาให้ดูนะคะเป็นลิปฟินเวอร์เบอร์3นะคะอันนี้เดี๋ยวทาให้ดู
นี่ครับ
นี่ ต้มปลาปากก็ต้องสวยต้องแซ่บด้วยค่ะบ่สั่งกับเขามันสิบ่แซ่บ เห็นไหมทาออกมาแล้วใครว่าสวยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
<laughs> นี่ครับอุ้ยเห็นไหมปากเด่นจริงๆด้วยทุกคนใครว่าปากดาวเด่นบ้างตอนนี้กดบวก1มาหน่อย
เห็นปะ นี่ ใครอยากสั่งซื้อนะคะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะแท่งแบบนี้1แท่ง159 บาทนะคะมีโปรโมชั่นอยู่ใครไม่อยากเสียค่าส่งสั่ง2แท่งส่งฟรีไปเลยค่ะถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้เลยนะคะช่องทางการสั่งซื้อมีทั้ง Facebook TikTok Lazada Shopee สะดวกช่องไหนไปตามไปสั่งซื้อกันได้เลยจ้าเห็นไหม
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยถ้าอยากปากสวยต้องใช้ลิปฟินเวอร์
เออ
แต่ตอนนี้มาลุ้นก่อนว่าคนกินแล้วจะเป็นยังไง
เออ
มาห้าสิเอาลงแล้วซุกแล้ว
เฮ้ยไปถามยายเบิ่งว่ามันสิเป็นตาแสบบ่เธอเบิ่ง
คุณยายคะคิดว่าปลาคอใหญ่ฝีมือน้องดาวจะอร่อยไหมคะ
อร่อยจ้า
อร่อยจ้ะ
<laughs>
อร่อยเท่าไหร่คะที่สุดใน3โลกไหมคะ
อร่อยแซ่บ
อร่อยแซ่บ
อร่อยแซ่บ ขอถามความรู้สึกแน่พี่น้องลูกหลานมาจากสีหูสึกจังใด
เออยายรู้สึกยังไงแน่
มีแห้งมี
มีแห้งอ๋อ
มีแห้ง
ชื่นใจ
ชื่นใจ
ชื่นใจมีความสุขบ่
ความสุข
มวนแม่นบ่
เออ
หนาวมันใดแล้วก็มานี่เห็นบ่โอ
ถ้าเขาขอค่ารถนี่สิดีใจบ่
้
บ่
บ่
<laughs> เมาแล้วก็จักหาลอยได้ยาย
ว้าวซ้ำนี่สิให้ ว้าวขอค่ารถนี่สิให้
สาวออก
น้ำตาออก
น้ำตาออก บ่เป็นหยังเขาเหลือหลายอยู่
โอ้ยดูนี่ครับน่ากินมากเลย
ในที่สุดก็เสร็จแล้วต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหอมมากถ้าโทรศัพท์ได้กินนะบอกเลยหอมทะลุจอบ้านเฮาฟินเวอร์
ดาวแกงป่าเธอ
แกงปลาข้อ้
โอ ย
แกงปลาคอฝีมือร้านไผ่
แมน
เฮ้ย
ตักนี่กินบ่
กิน
นี่
โอ้ยดีไงเถอะวะ
มีแต่โตใหญ่ๆเห็นบ่ลุงตอนใหญ่แห้ง
เออ
ผมลงตัก
บอกเลยผู้ใดได้กินต้องลองว้าว
อุ้ย นี่ วิธีเติมน้ำ <laughs> ยกทั้งหม้อเลย
ยกทั้งหม้อเลย
อุ้ยขอดูหน่อย
นี่ลุง
อุ้ยเป็นตากินแห้งดาว
หอมนะ
หอมหอมหอม
พ่อบ่เราอีกเอาอีก
<laughs> เอามาอีกเอามาอีก
แซ่บอยู่ต้มยำแซ่บ
มา
ฝีมือของน้องดาวค่ะ
ครบแล้วมันบ่อันนี้ก็สุกแล้วมันบ่น้ำยาข้าวปุ้น
ครบแล้วครบแล้วอย่าเลิกเด้อ้
โอ
แม่เฒ่าอยู่นี่แม่ยายอยู่นี่ เปิดเอาเลย
เอาเลย
อันเมนูนี่อยากให้ลองก่อนหมู
เอาเฟิร์นวิจารณ์มึง เฮ้ย
บ่มันอย่างนี้แนบเฮาก่อน เต็ม10ไหมเท่าใด
โอ้ย
รอบนี้มันอยู่
อยู่เป็นมากเลย
อยากให้แม่ย่าได้ซิม
เอาเลย
พ่อสิเปิดร้านได้บ่
<laughs> ร้านหยัง
เอาร้านครัวน้องดาวฟินเวอร์บรรยากาศทงหน้าเลยนี่
เออผ่านปะให้จักคะแนน
เต็ม10
เต็ม10อุ้ย
ลุงเปิดร้านให้เฮาเลยลุง มีแต่คนมาแสบเลย
อุ้ย
ประมาณแซ่บอีหลี
แมน
เฮ้ยตับปลาแสบอีหลีมัน
เพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าเขาไปให้กินเนาะ
หากินหมองใดบ่ได้เด้ต้องมากินกับพี่กับน้อง
พูดพูด พูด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 ยายเป็นไหนยาย แซ่บใครว่าบรรยากาศแบบนี้มีความสุขบ้างกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยกดบวกหนึ่งมาให้หน่อย